ยังงงอยู่ว่าซีฟู้ดจะสั่งยังไงถ้ามาคนเดียว2ตัวไปเลยทุกคน ปลากุแลแร่สดกรึบๆอ่ะทุกคนแสงนี่คืออลังการมากคือใช้ไฟเยอะมากใส่ทุกวันปะคะ ทุกวันห้องพญานาคสีขาวหมอก กระทงแบบนี้ที่เราแต่งตัวเป็นแบบนางนพมาศประเพณีที่ทำกันในวันลอยกระทงชาวเหนือล้านนาไม่คิดเลยว่าที่ศรีราชาจะมีอะไรแบบนี้เหมือนตอนนี้เดินที่สวนหลังบ้านเป็นอุโมงค์ไฟสวยมากมีแบบจักรวาลดวงดาวโอ้ข้างหน้านะเจอบอลลูนยักษ์เยอะแยะเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน Boe Hope So นะคะ ตอนนี้นะคะโบยังอยู่ที่ศรีราชานะคะทุกคน ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปหมูเด้งก่อนหน้านี้ที่โบโพสต์ไปนะคะ โบก็ยังอยู่ที่นี่นะ แต่ว่าจริงๆเป็นวันเดียวกันแหละ แต่โบแค่เปลี่ยนเสื้อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ โบก็เลยลอง search ดูเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากนะคะแอ๊ดซีฟู้ดนะคะที่ศรีราชานะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ร้านนะเห็นเขาบอกว่าจะเป็นร้านที่คน local เนี่ยชอบกินมากๆนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ชอบมาด้วย เป็นร้านที่ติดทะเลนะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ร้านแอ๊ดซีฟู้ดแล้วนะคะ คือที่จอดรถแน่นคนแน่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้โบอยากกินซีฟู้ดมากๆเพื่อนๆ แต่ว่ายังงงอยู่ว่าซีฟู้ดจะสั่งยังไงถ้ามาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวลองถามเขาหน่อยดีกว่าว่ามียังไงบ้างนะคะ ตอนนี้โบดูเมนูเขาอยู่นะทุกคน เมนูเขาอะโบว่าสมเหตุสมผลนะคะ คือราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ บางอย่างเนี่ยก็คิดตามน้ำหนัก บางอย่างก็คิดแบบเป็นจานๆนะ สองตัวไปเลยทุกคน อร่อยแล้วก็สดมาก คือตัวเขาใหญ่อะทุกคน ใหญ่มาก อร่อย ทุกคนคะ หอยนางรม เฮ้ย ไม่ใช่ หอยแมลงภู่นะคะ หอมหวานมาก หอยนางรมนะคะ ทุกคนค่ะเมนูปลาอันนี้นะคะ ชื่อว่าปลากุแลแร่สดซาซิมินะทุกคนอันนี้นะคะ ความรู้สึกมันจะแบบกรึบๆอ่ะทุกคนเมนูนี้เนี่ยที่ร้านเขาแนะนำนะคะ แต่สำหรับโบรู้สึกว่ามัน มันมีความคาวนิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วก็ texture นะคะจะมีความหนึบๆนะคะแต่ว่าจะมีติดเหมือนมีก้างปลากุแลคือโบรู้สึกว่าแบบเคยมีคนแนะนำนะคะแต่ว่าพอลองกินครั้งนี้แล้วอาจจะไม่ใช่ทางนะตอนแรกโบมีถามเขาด้วยนะพี่อยากกินกุ้งเผาอ่ะคือแบบโลนึงเยอะไหมอะไรเงี้ยเขาบอกครึ่งโลไหมน้องประมาณ10ตัว10ตัวไม่ไหวอะทุกคนแต่ว่าอยากกินนะคะแต่ก็สั่งอะไรก็ไม่รู้มาเยอะแยะไปหมดว่าน่าจะต้องห่อกลับนะทุกคนค่ะอิ่มมากๆเลยนะคะตอนนี้กำลังจะเดินไปที่รถนะคะแล้วก็ห่อกลับ <laughs> ตามสูตรนะคะราคาทั้งหมดนะที่โบถ่ายเพื่อนๆดูนะคะอยู่ที่810 บาทนะคะโบรู้สึกว่าจริงๆแล้วราคามันแบบได้อยู่สมเหตุสมผลไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะคะแล้วก็สถานีต่อไปนะคะเดี๋ยวไปแบบร้านกาแฟหน่อยดีกว่าก่อนที่เอาลืมบอกทุกคนเดี๋ยวสถานีถัดไปถัดจากกาแฟนะจะพาเพื่อนๆไปที่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นศิลปะนะคะทุกคนเขาชื่อ Lighting Art Museum นะคะที่ศรีราชาเนี่ยแหละแต่ว่าไปกาแฟก่อนนะ ได้กาแฟมาแล้วนะคะทุกคนไม่แน่ใจอ่านชื่อร้านถูกหรือเปล่าร้านเวนนะคะเขาอยู่แถวๆนี้แหละแบบ search แบบร้านกาแฟใกล้ฉันอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเป็นลาเต้เย็นนะคะอยู่ที่ 90 บาท ที่นี่มีชื่อว่า Lighting Art Museum and Balloon Garden Thailand ชื่อยาวว่ะจำได้ไงที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์แสงสีศิลปะนะทุกคนแต่ว่าข้างในเป็นยังไงเนี่ยต้องตามโบเข้าไปดูนะคะแล้วก็ข้างในอ่ะมีซื้อ ticket ด้วยนะตามมาสวัสดีค่ะท่านเดียวค่ะเท่าไหร่คะ200 บาทค่ะ นี่โบซื้อ ticket เข้ามาแล้วนะคะ200 บาทนะคะแล้วก็จะได้ free drink นะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาไปแลกข้างในนะคะแล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในตรงนี้นะว่าห้องแรกคืออะไรนะคะ โหสิ่งที่เห็นนะคือนี่หันหลังให้ดูนิดนึง เป็นห้องที่จัดแสงจัดไฟอุ้ยน้องเขาสวยมากสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเดินดูห้องแรกกันนะทุกคนหุย แสงนี่คืออลังการมากที่ไฟแวบๆในกล้องนะคะตรงนี้ก็แวบนะทุกคนสวยมาก น้องๆใส่ชุดสวยทุกคนเลยใส่ทุกวันปะคะ ใส่ทุกวันทุกวันโอเคก็จะมีน้องๆมาต้อนรับอยู่ที่นี่นะคะบ๊ายบาย จุดนี้นะคะเขาจำลองเป็นวัดพระแก้วนะคะทุกคนด้านหลังโบนะคะทั้งห้องนี้คือใช้ไฟเยอะมากทุกคนทุกจุดเลยนะคะมีเจดีย์ด้วยนะแล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ด้านหน้าที่โบถ่ายเมื่อกี้นะคะที่มีการแสดงนะคะเขาก็จำลองไว้เป็นวัดอรุณนะคะ โอเคเราไปห้องต่อไปกันนะห้องแรกนะคะที่โบเดินเข้ามานะคะโบจะเห็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็ไฟเนี่ยเขาจะจัดเป็นสีส้มสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันยิ่งสวยเลยนะเพราะว่าแบบชุดหรืออะไรต่างๆของไทยเนี่ยถ้าใส่สีเหลืองสีทองเข้าไปก็ยิ่งแกรนเลยนะทุกคนไฟที่ทุกคนเห็นนะคะตรงนี้นะมันก็จะแวบๆนะทุกคนคือของจริงก็แวบๆนะคะ ตรงนี้เท่าที่โบเห็นนะคะ 70% จะเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวจีนนะทุกคนคือแบบมันจะมีทัวร์มาลงนะเยอะมากๆเลยนะคะแต่ก็ดีนะคะจะได้ให้เขามาดูอะไรที่เกี่ยวกับแบบของคนไทยนะสวยวิจิตรให้เขาไปแบบเล่าลือในบ้านเขาเลยห้องต่อไปนะคะทุกคนโบเดินเข้ามานะคะคือมีรูปเรือนะโบคิดว่าน่าจะเป็นประเพณีไหลเรือไฟหรือเปล่าคะเพราะว่ารู้สึกว่าที่นี่เขาจะทำธีมแบบตามภาคตามอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็คือชูความเป็นประเทศไทยนะคะเดี๋ยวโบลองเดินไปอ่านนะโบก็ลองมาอ่านนะคะทุกคนประเพณีไหลเรือไฟนะคะหรือเขาเรียกว่าล่องเรือไฟนะคะก็เป็นประเพณีที่เหมือนกับคล้ายๆว่าเขาปล่อยเรือไฟให้เป็นลักษณะเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่าเรือที่ทำด้วยท่อนกล้วยไม้ไผ่หรือวัสดุที่ลอยน้ำเนี่ยมันก็จะไหลเรือไฟไปเรื่อยๆในเทศกาลวันออกพรรษานะคะเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อดีกว่ามีอีกหลายห้องนะคะห้องนี้นะคะชัดเจนเลยว่าเป็นห้องกระทงนะคะทุกคนก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงของแบบที่ไทยใช่ไหมแล้วก็ข้างหน้านะอย่างที่โบบอกนะเขาก็จะมีจุดให้เราแบบอ่านความหมายนะคะแต่โบคงไม่ลงลึกนะเพราะโบรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้จักแบบกันดีอยู่แล้วนะในเทศกาลอะไรต่างๆที่โบถ่ายไปนะคะแต่โบแค่อยากจะให้เห็นความสวยงามนะแต่จะบอกเพื่อนๆว่าอันนี้นะกระทงแบบนี้โบนึกถึงอะไรรู้ไหมคะนึกถึงตอนเด็กนะที่แบบกระทงแบบนี้ที่เราแต่งตัวเป็นแบบนางนพมาศอะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีกระทงแบบนี้อยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรจัดเหมือนกิจกรรมในโรงเรียนนะคะไม่ค่อยได้เห็นกระทงแบบนี้นะทุกคนแบบนึกถึงความหลังเหมือนกันนะตรงนี้ข้างหน้านะคะโบเจอพระแก้วมรกตค่ะทุกคนเห็นชัดๆแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าท่านมีแบบสีเขียวนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะทุกคนเขามาในธีมห้องช้างนะคะข้างหลังโบนะจะมีช้างเผือกตัวใหญ่มากๆนะคะแล้วก็งาสีขาวเผือกนะคะอยู่ด้านหลังนะคะทุกคนแล้วก็ทุกห้องนะคะจริงๆเขาก็จะมีธีมแล้วก็มีประวัติมีแบบประวัติที่มาอะไรอย่างเงี้ยบอกทุกคนนะว่าที่มาของห้องนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็เข้ามาอ่านได้นะคะข้างหลังโบนะคะทุกคนก็จะเห็นโคมเยอะมากเลยนะธีมห้องนี้นะคะจะชื่อธีมว่า ธีมห้องโคมยี่เป็งนะคะโคมยี่เป็งเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเนาะเขาจะเป็นประเพณีที่ทำกันในวันลอยกระทงของชาวเหนือล้านนานะคะทุกคนคือแบบห้องนี้เนี่ยก็แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะชูให้เห็นถึงภาคเหนือนะคะที่เขามีประเพณีกันนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นธงนะทุกคนที่คนเหนือเรียกว่าตุงนะคะ โอ้ อันนี้จำลองเป็นอะไรอะคะ
อ๋อห้องพญานาคจ้ะ
ห้องพญานาคนะคะโอเคขอบคุณนะคะ <laughs> ค่ะมีพญานาคนะคะ ตรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วก็ตรงข้างหลังนะคะห้องนี้นะคะธีมของเขาก็คือห้องพญานาคสีขาวหมอกนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพญานาคที่สูงถึง 1.5 เมตรเลยนะคะเดินออกมาจากห้องพญานาคสีหมอกนะคะโบจะเจอที่เขาจัดไฟเป็นไฟสีขาวนะคะข้างหลังโบนะคะทุกคนเขาก็จำลองเป็นวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะก็คือเป็นสีขาวนะวัดจริงๆเขาก็สีขาวนะทุกคน ตรงนี้นะคะเขาก็จัดแสดงให้ดูนะคะว่าชุดไทยเนี่ยมีแบบประมาณไหนนะใส่ในหุ่นนะคะ สวยเลยทุกคนก็จะมีแบบใส่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วก็โชว์แบบเด็กด้วย ข้างหน้าโบนะคะทุกคนเขาเรียกว่าตั่งทองนะคะเป็นที่นั่งที่แบบสวยมากๆเลยอ่ะทุกคน เหมือนแบบสมัยก่อนนะเนาะเขาทำสวยอ่ะสีทองสีเหลืองก็แบบอลามมากเลยนะคะ ในนี้เขาทำมาได้ดีมากคือเหมือนเห็นความเป็นไทยเนี่ยทุกจุดเลยนะคะแล้วก็กำลังจะเดินออกไปนะคะข้างนอกเป็นอะไร อ๋อเป็นอุโมงค์ที่เป็นแบบคล้ายๆคริสตัลนะคะมีแสงไฟนะคะนี่แอบติดพี่เขาหน่อยนะคะ จุดตรงนี้น่ารักมากทุกคนเขาก็จะมีแบบ guideline ให้เราดูนะคะว่าเราควรจะถ่ายรูปแบบไหนมีนางแบบมาถ่ายให้ดูอยู่แล้วนะคะ ดีนะจะได้ไม่ต้องคิดท่าเองนะนี่เขาคิดมาให้เสร็จสรรพเลยนะคะแล้วก็จุดตรงนี้นะคะน่าจะทำมาเป็นนิทรรศการแบบว่าคือจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันจะมีแบบโลกมีวงแหวนดาวเสาร์อะไรประมาณนี้นะคะสวยเลย ว้าวทุกคนห้องนี้เป็นห้องกว้างๆเลยนะคะก็จัดแบบหลายจุดเลยมีแบบจักรวาลดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยมีแบบรูปปากรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่มีรถของเจ้าหญิงอะไรนะ รถม้า แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมคะนี่รูปปากนะแล้วก็อันนี้รูปหัวใจเขาก็จะเรียงแบบเยอะมากๆเลยหลายๆอันเลยนะ อุ้ยห้องนี้ไฟเยอะมากเขาจัดเป็นเหมือนสวนดอกไม้นะคะมีเสาอะไรนะโทระอิอะไร <laughs> ของญี่ปุ่น สวยมากๆทุกคนคือเขาจำลองเป็นแบบสวนดอกไม้อะค่ะไม่คิดเลยว่าที่ศรีราชาจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะทุกคนอยากให้มาเหมือนตอนนี้เดินที่สวนหลังบ้าน มีดอกกุหลาบนะคะฝั่งขวาโบปลูกเป็นดอกกุหลาบนะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายโบปลูกเป็นทิวลิปนะคะขึ้นที่สวนหลังบ้านโบได้อากาศดีนะคะแล้วนี่อะไรอะต้นอะไรอะทุกคน ต้นไม้นะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะต้นซากุระแน่นอนนะคะมีดอกสีชมพูดอกซากุระ ตรงนี้นะคะเขาน่าจะจัดเป็นหมู่บ้านกังหันนะที่เนเธอร์แลนด์นะคะ น่าจะใช่นะมีดอกทิวลิปด้วย สวยอ่ะแล้วตรงนี้ที่โบเดินมานะคะทุกคนเป็นอุโมงค์ไฟนะคะสวยมาก เฮ้ย สวยจริงๆ นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้นะว่าข้างนอกคือแบบสว่างเลยนะทุกคนไม่ได้มืดนะคะเป็นแบบตอนแบบเย็นนะเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะคะจะมีห้องอะไรอีกหรือเปล่านะคะ อ๋อจะมีห้องนี้ห้องนี้เหมือนเป็นแบบบอลลูนเป็นแบบคริสตัลสีเงินเงินนะคะ ตอนนี้โบก็เดินมาเรื่อยๆนะคะยังไปได้อีกนะคะข้างหน้าน่าจะเป็นทางออกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้โบเดินออกมานะคะก็จะเจอทางออกที่เป็นถนนสีสีนะคะคิดว่ามุ่งตรงไปข้างหน้าจะต้องเป็นบอลลูนแน่นอนนะคะเพราะว่าดูจากรีวิวนะคะก็จะมีบอลลูนใหญ่ๆนะคะเป็นสถานที่ให้ทุกคนเนี่ยไปถ่ายรูปได้นะคะก็จะมีหลายจุดเลยแหละเป็นแลนด์มาร์คที่แบบหลายๆจุดที่ทำให้ทุกคนได้มีรูปสวยๆไว้ลงคอนเทนต์แน่นอนค่ะนี่แบบส้มจีนนะ แต่ว่าเป็นส้มจีนแบบปลอมๆนะคะมีส้มจีนแล้วก็ต้องมีนี่ซากุระเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างหน้านี่เป็นป้ายของบอลลูนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันนะคะ ตอนนี้มีแดดนะ ก็จะแบบร้อนๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แดดจัดนะ ก็จัด <laughs> จัดอยู่มั้ง เดินเข้ามาที่โซน Balloon garden Thailand แล้วนะคะหูข้างหน้านะ เจอบอลลูนยักษ์เยอะแยะเลย นอกจากมีบอลลูนยักษ์แล้วนะคะ น่าจะมีหินที่เรียงกันอยู่นะคะ เขาจำลองเป็นอะไรอะ Stonehenge หรอ นี่ข้างหลังนะคะ สีสันแบบสุดเลย น่ารักด้วยนะคะ ถ้ามาแดดร่มลมตกหน่อยก็จะดีมากๆนะคะทุกคน เพื่อนๆจำได้ไหมคะที่เราได้คูปองตอนเข้ามาตอนซื้อ ticket อ่ะเขาบอกว่าเราอ่ะมาแลกเป็นแบบกาแฟเป็นน้ำแข็งใสเป็นมะพร้าวปั่นเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอะไรก็ได้ได้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจนะคะก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกข้าวเหนียวมะม่วงนะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงแลกได้ใช่ไหมคะ
แลกได้ค่ะชุดละ100 บาทค่ะที่ลูกค้าใช้คูปองหนึ่งใบเพิ่มเงิน50
นี่
บาท
อ๋อโอเค แสดงว่าคูปองเนี้ย50 บาทใช่ไหมคะ โอเค งั้นเอา1ชุดค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวไปกินที่บ้าน <laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้แลกมาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนะ ก็คือเราจ่ายแค่ครึ่งราคานะคะ คือชุดละ 100 บาท เรามีคูปองอันนั้นนะ ก็จ่ายเพิ่ม 50 บาทนะคะ แล้ววันนี้โบต้องปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน คือวันนี้ทริปศรีราชานะ คือสนุกมากๆเลย แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะปิดคลิปแบบ background แบบบอลลูนอยู่ด้านหลังนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับคลิปศรีราชาของโบนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Boe Hope So ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าไปที่ไหนทำอะไรเนี่ยติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย